ผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาว ผมจะทอดไข่ดาวนะครับ เอาไข่สองฟองนะครับ แยกไข่ขาวและไข่แดงออกจากกันแล้วนะครับ ใส่ไข่ขาวลงไปนะครับ ให้มันฟูเป็นขอบๆอย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราใส่ไข่แดงลงไปนะครับ ใส่ตรงกลางนะครับ เมื่อขอบนะครับ มันไม่เกรียมๆแบบนี้แล้วก็ตักออกได้เลยนะครับ เราก็จะได้ไข่ดาวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ หมูกรอบนะครับ ซื้อจากร้านเม็กซิกันนะครับ และกระเทียมเราโขลกหยาบๆนะครับ อันนี้เป็นพริกแห้งนะครับ ใบกะเพราสดๆนะครับ ปลูกหลังบ้าน ตอนนี้อากาศเย็นลงนะครับ ก็ออกใบออกดอกให้ได้กินเยอะเลยนะครับ ใส่พริกและกระเทียมลงไปก่อนนะครับ ใส่หมูกรอบ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใส่ซอสปรุงรสลงไปเลยนะครับ ซอสปรุงรสมีน้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ผงรสดี ผสมกันเลยนะครับ แล้วก็เทลงไปอย่างนี้นะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ ที่เราตำพริกนะครับ คลุกเคล้าให้ซอสเข้ากับเนื้อหมูกรอบนะครับ ตามด้วยใบกะเพรานะครับ ครับคลุกเคล้าให้ใบกะเพราสลบนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ดูน่ากินมาก ว้าว สุขใดไหนเล่าเท่ามีผัดกะเพรากินนะครับ คนไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ไม่ลืมหรอก เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ หมูกรอบ ปรุงด้วยไข่ดาวนะครับ ทอดแบบกรอบๆนะครับ ไข่แดงยังเยิ้มอยู่นะครับ อร่อยมาก ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.